สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้ครับผมและในตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงแนะนำหนังสือโดยหนังสือที่ผมจะเอามาแนะนำในครั้งนี้นั่นก็คือเรื่องนี้นะฮะ งานคอสคู่หู การ์ตูนรวมเรื่องสั้นแนวยูรินั่นเองนะครับผมนะเล่มนี้นะก็จะเป็นเล่มเดียวจบนะครับผมนะรวมเรื่องสั้นทั้งหมด3ตอนนะครับผมมาให้ได้อ่านกัน นะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมนะก่อนที่เราจะเข้าตัวของรูปเล่มนะเรามาดูของแถมที่ได้กันก่อนนะครับผมนะของแถมที่ได้ก็จะเป็นตัวของนี่ครับผมนะโปสการ์ดนะครับผมนะอันนี้จะเป็นตัวของ คู่ในตอนที่2นะครับผมนะ ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับผมเนาะแล้วก็แถมตัวของที่คั่นมานะครับผมแต่ที่คั่นเนี่ยก็จะเป็นรูปเดียวกันกับตัวของหน้าปกนี่เลยนะครับผมทีนี้ก็มาดูตัวของรูปเล่มโดยรวมกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะ ตัวของหน้าปกนะครับผมนะก็น่าจะเป็นตัวของคู่แรกนะครับผมนะที่เราจะได้อ่านกันในเรื่องนี้นะครับผมนะครับแต่ผมจำได้ว่าคนนี้เขาไม่ได้ใส่แว่นนะ <laughs> ก็คือตัวของนาซึมิกับยูนั่นเองนะครับผมนะแต่ยูเนี่ยในเรื่องรู้สึกว่านางจะใส่แว่นตลอดนะฮะ เนี่ยใช่หรือเปล่าเนี่ยมั่วหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เริ่มงงแล้วเริ่มงงกับตัวเองแล้วว่าแบบเอ๊ะใช่ไหมวะ <laughs> ใช่คู่ที่เราจะได้อ่านจริงไหมเนี่ยนะครับผมตัวอันนี้จะเป็นตัวของสันของเรื่องนี้นะครับผมนะก็จะมีตัวของชื่อเรื่องนะครับผมนะแปะอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่มีราคานะไม่มีตรงสันนี้ไม่มีราคาบอกนะฮะ นี่จะเป็นด้านหลังนะผมด้านหลังนี่มาแบบเรียบๆเลยนะครับผมนะมีแต่ตัวหนังสือ <laughs> ล้วนๆนะครับผมนะบอกว่าแบบเนี่ยตัวของเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะฮะเนี่ย นะครับ จะเรียกว่าเป็นเนื้อเรื่องก็พูดไปในปากออกไปทางเหมือนแบบเหมือนเกริ่นอะเหมือนคำเกริ่นอะ <laughs> นะครับผมแล้วก็บอกว่าแบบเป็นงานของใครบ้างเนี่ยก็จะมีงานของ3คนมีตัวของโนมิยะริองแล้วก็ตัวของปิอะนะครับผมแล้วก็ ตัวของอิริอายุนะครับผมนะอายุซังนะฮะ นักวาดคนโปรดนะครับผม <laughs> ของเรานะฮะ มาดูข้างในกันนะครับผมนะตัวของปกตรง นอกนะครับผมตัวของปกนอกเนี่ย ก็จะเป็นภาพเดียวกันกับตัวของ เนี่ย ไม่ใช่ปกนอกเดี๋ยวปกในพูดผิดอีกแล้วนะฮะตัวของปกในนะครับผมนะก็จะเป็นรูปเดียวกันกับตัวของปกนอกนะฮะ ตัว ตรงของสันนี่ก็เหมือนกันเลยเอาง่ายคือ Ctrl C Ctrl V อะฮะ <laughs> นะคือมันไม่มีจุดต่างเลยนะครับผมมันต่างแค่ตรงสีแค่นั้นเองนะครับผม เนาะแต่ผมมีความรู้สึกว่าไอ้ตรงหน้าปกตรงนี้เนี่ยมันจะ เป็นผิวเดียวกันกับตัวของแจ็คเก็ตข้างนอกนี่เลยเนี่ยปกนอกผิวเป็นยังไงข้างในก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับผม เนาะ ให้ความรู้สึกแบบผิวด้วยกันเลยนะฮะเปิดเข้ามาปั๊บนะครับผมตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมกดโฟกัสก่อนนะฮะตรงนี้นะฮะก็จะเป็นรูป เดียวกันกับตัวของปกข้างนอกนะครับผมนะรูปเดียวกันเป๊ะเลยนะฮะ นะ แทบจะไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนนะครับผม ที่มาดูสารบัญนะครับผมอย่างที่บอกไปนะฮะเรื่องนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดแค่3ตอนนะครับผมเนี่ย3ตอน นะครับผมนะมีตอนอะไรเนี่ยอย่ารบกวน คนทำงานหนักนะครับผมตอนแรกนะฮะตอนที่2ก็จะเป็นตัวของดอกไรแหลกที่สั่นละรัวนะฮะส่วนตอนที่3ก็จะเป็นเธอคือแสงสว่างนะครับผม นะครับมีให้อ่านทั้งหมด3ตอนนะครับผม ทีนี้เราก็มาเปิดดูข้างในกันบ้างสักหน่อยหนึ่งนะครับผม กล้องน่าจะโฟกัสแล้วนะฮะ ภาพสีจะมีทั้งหมด2หน้านะจะมีหน้านี้แล้วก็หน้านี้นะผมจะเรียกว่า2หน้าก็ไม่ใช่ต้องเรียกว่า4นะถ้านับตั้งแต่ตรงนี้มานะครับผมนะจะเป็น4หน้านะฮะ ทีนี้มาดูกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวของรูปเล่มโดยรวมของ เรื่องนี้นะฮะ สำหรับตัวเรื่องนะผมอาจจะไม่สามารถบอกอะไรได้มากนะเพราะว่า ด้วยความที่หนังสือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นแนวรวมเรื่องสั้นนะครับผมนะหากว่าพูดไปเนี่ยเรียกได้ว่ามันจะหมดก่อนนะมันจะไม่มีอะไรให้พวกคุณอ่านก่อน นะผมนะแต่ว่าขอลัดมาพูดถึงความรู้สึกหลังอ่านก็แล้วกันนะครับผม ความรู้สึกหลังอ่านของเล่มนี้นะฮะนั้นด้วยความที่เรื่องนี้เนี่ยมันแบ่งเป็น3ตอนนะแล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะวาด3สไตล์นะครับผมนะถ้าอย่างตอนแรกเนี่ยจะออกมาทางเป็นแบบแนวรุ่นพี่ช่วยเหลือรุ่นน้องนะครับผมมันจะออกเป็นทางเน้นแบบ ให้เราได้อ่านตัวของกู้เอกหลักที่เขาแบบ support ช่วยเหลือกันอยู่ตลอดครับตัวของรุ่นพี่เนี่ยคือแบบ support ช่วยรุ่นน้องรัวๆเลยมันออกไปทางแบบ feel good ที่แบบว่าเอ้ย ในที่ทำงานนี่เนี่ยแบบไอ้รุ่นพี่แบบช่วยเหลือฉันอยู่ตลอดเลยพวกนี้นะครับผมมันเป็นออกไปทางนั้นนะครับผม เนาะให้ feel แบบว่ารุ่นพี่ที่คอยช่วยเหลือ support รุ่นน้องอยู่ตลอดนะฮะ ส่วนตัวของตอนที่2เนี่ยเดี๋ยวเปิดภาพประกอบด้วยดีกว่านะครับผมนะตอนแรกเราดูเป็นคร่าวๆแล้วมาดูตอนที่2กันบ้างเนาะ ตอนที่2นะครับผมนะตอนที่2มันก็จะ ใช้คำว่าเป็นตอนที่ผมรู้สึกว่าแบบมันดูน่ารักที่สุดแหละในเล่มนี้นะครับผมนะไม่ต้องดูที่ไหนไกลนะดูจากลายเส้นนี่ก็น่าจะรู้แล้ว นะครับผมนะเป็นตอนเกี่ยวกับร้านทำเล็บนะครับผมนะซึ่ง ตัวของตอนนี้เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตอนที่ดูมีความเป็นโรแมนติกมากที่สุดแล้วแหละ <laughs> เนาะมันจะมีหลายช่วงเลยที่แบบว่ามันมีช่วงแบบว่าหวานๆน่ารักน่ารักนะครับผมให้เราได้อ่านกันนะครับผมนะ แล้วก็จะมีแบบว่ามีแบบติดดราม่านิดหน่อยอะไรพวกนี้นะครับผมนะก็เป็นตอนที่เรียกได้ว่า น่าจะถูกใจคนเยอะมากที่สุดแหละผมรู้สึกว่าตัวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะชื่นชอบสายยูริมากที่สุดแหละนะสำหรับตอนนี้นะฮะ และก็ตอนที่3นะครับผมนะตอนที่3นะฮะตอนที่3ก็จะออกไปทางแนวแบบไอดอลเนาะคือจะมีแบบว่าไอดอลหน้าใหม่คนนึงกับไอดอลที่แบบว่าเหมือนกับว่าเลิกไปแล้วแล้วก็ผันเปลี่ยนมาเป็นแบบว่าเป็นคนช่วยจัดชุดแต่งตัวตรงนี้แทนนะครับผมนะออกเป็นทางแบบอดีตไอดอล support ไอดอลหน้าใหม่ตรงนี้นะครับผมออกไปทางแบบ feel good อย่างนั้นนะครับผมนะซึ่งตัวของเนี่ยอันนี้คนนี้นี่คือแบบว่าเขาเลิกเป็นไอดอลแล้วนะครับผมนะก็มาช่วยเหลือตัวของรุ่นน้องนะครับผมนะที่กำลัง มาใหม่นะครับผมเนาะเนี่ยเราก็จะได้เห็นเนี่ยอันนี้คือแบบน้องคุณน้องเขาแบบมาหน้าแบบน่ารักสดใสเลยนะครับผมนะเนี่ยออกไปทางแบบคือตอนนี้ผมยังมีความรู้สึกแบบให้ feel เหมือนกับ feel เหมือนกับตอนแรกอะก็คือแบบว่าเป็นคนที่ว่าอยู่ เคยทำงานอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วก็มาช่วยเหลือคนที่แบบว่าเป็นหน้าใหม่ที่ว่ายังไม่เคยทำยังไม่ช่ำรู้นี้นะครับผมนะให้ feel ใกล้ๆกันนะครับผม เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ ตัวของเล่มนี้นะครับผมนะโดยรวมก็ถือว่าอ่านสนุกนะครับผมนะเป็น ยูริไปทำงานที่ถือว่าค่อนข้างอ่านสนุกดีนะครับผมนะผมคิดว่าตอนที่2นี่น่าจะถูกใจคนเยอะสุดแล้วนะเพราะว่าแบบถ้าเทียบกับไอ้2ตอนอีก2ตอนที่อยู่ในเล่มเนี่ยตอนแรกกับตอนสุดท้ายอ่ะผมว่าตอนที่2มันดูแบบว่าดูมีความต่างที่สุดแหละนะคือเล่มแรกกับไม่ใช่สิคือตอนแรกกับตอนที่3ยังให้ feel แบบใกล้เคียงกันค่อนข้างแบบว่าใกล้เคียงกันอ่ะแค่เปลี่ยนอาชีพอ่ะ <laughs> อย่างนั้นเลยนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะแต่ว่าเล่ม2นี่คือมันไม่ใช่แล้วมันออกไปทางแบบหวานๆน่ารักมีโรแมนติกอะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวของหนังสือเล่มนี้นะครับผมนะที่มาแนะนำในครั้งนี้นะฮะของแถมในโปสการ์ดนี้ก็สวยนะโปสการ์ดนี้ก็สวยนะสีสันมาแบบดูดีเลยนะครับผมนะน่าเอาใส่กรอบนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวของวิดีโอแนะนำในครั้งนี้นะครับผมนะเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับผมมาที่ว่าแน่ยอมแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม